จะให้ตอบเป็นภาษา ไม่กล้าตอบ อันนี้อะไรพระขุนขุนช้าง
ไกลอยู่ไหนไกลอ่ะไกล ไกลไกลเอาไกลอธิบายอธิบาย มาไกลมันนี่เลยลูก
เฮ้ย
อ่ะน้องอธิบายเลยน้องอธิบายเลยลูก
ต้องเอาดอก
ค่ะก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือกู่ช้างนะคะ
อยู่ร่มร้อนร้อน
อืม
เอาเลยอ่ะ
ค่ะก็ที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นกู่ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เรียกว่ากู่ช้างค่ะ เอาไว้อ่าฝังศพของช้างคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ชื่อว่าช้างผู้ก่ำงาเขียวค่ะ เป็นช้างศึกนะคะที่พระนางจามเทวีเนี่ยใช้ในการสู้รบกับศัตรูนะคะ เชื่อว่าทรงพลังมากค่ะ ถึงขนาดที่ว่าตอนนั้นเนี่ยหันงาไปทางไหนนะคะศัตรูเนี่ยก็เขาเรียกว่าอ่อนกำลังลงค่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่ช้างตัวเนี้ยตายนะคะ แล้วทีนี้พอจะฝังเนี่ยเวลาหันเอางาไปทางไหนอะค่ะ ทางนั้นก็จะแห้งแล้งนะคะ ผู้คนก็จะเจ็บป่วยล้มตายค่ะทำให้ตอนฝังเนี่ยสุดท้ายนะคะ ให้ทายว่าต้องหันงาขึ้นไปทางไหนคะ อ่าชี้ขึ้นฟ้าถูกต้อง ก็ ไม่ไม่ไม่ลงดินไม่ลงดินค่ะ ชี้ชี้ขึ้นฟ้านะคะ ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าทำไมถึงอ่ามีรูปทรงแบบนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอพรได้นะคะ นิยมคนนิยมมาขอพรกันเรื่องของให้ประสบความสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็การเรียนอะไรพวกนี้เรื่องเรียนต่อนะคะ แล้วก็นิยมแก้บนด้วยหัวหมูนะคะ อ้อยแล้วก็เหล้าค่ะ ยังไงก็เชิญทุกคนรับชมได้เลยนะคะ ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ที่อากาศมันร้อนเนี่ยเพราะเราชี้ขึ้นฟ้าเปล่าครับมันเลยร้อนนะ
นี่ แก้บนนะ ไม่มีในตำราน้องบอกไม่มี แก้บนนะ แก้บนนะ แก้บนแก้บน
อ่า
อืม
มาเก็บไม้หน่อย
น้องใหม่ได้คนเดียวเลย
แต่เพิ่นแต่เพิ่น
น้องใหม่บันทึกเทปอยู่หรือเปล่าเนี่ย
บันทึกอยู่ ก็ให้ไปแก้บนนี่ไง บนอะไรไว้
สองสามสี่
น้องเคยมาอยู่นะ
ครับต้องขออนุญาตใช้เสียงนะครับที่ พี่น้องที่อยู่ บริเวณช้างม้านะครับ ที่นี่เป็นการอบรมผู้บริหารระดับต้นของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ซึ่งมาทุกภาคเลยนะครับทั่วทั้งประเทศไทยจำนวนร้อยกว่าชีวิต วันนี้จึงพามาเรียนรู้
ไปแล้ว
และมากราบสักการะ เจ้าพ่อกูช้างนะครับกูม้ากูม้าจะอยู่ด้านหลังนะครับและที่สำคัญครับ จะมีการลอดท้องช้างด้านขวามือทุกท่านนะครับถ้ามาถึงแล้วเป็นธรรมเนียมและเป็นความเชื่อของคนลำพูน